สวัสดีครับ นี่คือรายการครัวขาโด๊ปนะครับ คุณอยู่กับผมแมนธีรชัยสาโยธากันอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่วงอร่อยระดับเชฟ by i-Chef นะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปทำอาหารที่ง่ายๆนะครับ ใช้เครื่องปรุงแค่หนึ่งซองนะครับ โดยงานนี้เครื่องปรุงสำเร็จ i-Chef นะครับของเราจะเป็นพระเอกนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาทำอาหารที่เป็นลักษณะฟิวชั่นนะครับ จะเป็นความฟิวชั่นระหว่างความเป็นอิตาเลียนนะครับแล้วก็ความเป็นไทยนะครับ วันนี้จะทำพาสต้าเนื้อผัดพริกไทยดำอบชีสนะครับโอ้โหฟังดูน่าสนใจมากๆนะครับ รับรองได้ว่าวันนี้เนี่ยออกมาอร่อยอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเรามีพระเอกของเรานะครับ นั่นก็คือเครื่องปรุงสำเร็จผัดพริกไทยดำของ i-Chef นะครับซองเดียวเอาอยู่แน่นอน วัตถุดิบอันดับแรกนะครับจะเป็นพาสต้ารูปก้นหอยนะครับ ซึ่งเราจะใช้ลักษณะการอบแบบลาซานญ่านะครับ ก็จะเอาตรงนี้นะครับมาปูบนภาชนะที่จะเข้าไปอบนะครับ เสร็จแล้วเราจะมีนี่ครับกระเทียมเลย เครื่องปรุงสำหรับผัดเป็นเนื้อผัดพริกไทยดำนะครับ เราจะมีกระเพรานะครับ เพิ่มความอร่อยเพิ่มความซู่ซ่านะครับ แล้วก็พริกนะครับ ใส่ไปตามใจชอบเลยนะครับ ว่าอยากจะแบบเผ็ดมากเผ็ดน้อยสามารถเลือกได้กระชายนะครับ เพิ่มความหอมอร่อยแล้วก็ความเผ็ดนะครับ แน่นอนว่าเรามีพริกนะครับ เพิ่มสีสันนะครับ เหลืองเขียวแดงนะครับ มีเนื้อนะครับ อันนี้สับละเอียดมานะครับ จะเป็นเนื้อสันในหรือสันนอกหรือเป็นส่วนสะโพกก็ได้ทั้งหมดนะครับ ใครไม่ทานเนื้อสามารถเป็นหมูก็ได้นะครับ แล้วก็นี่เลยพระเอกของเราเครื่องปรุงสำเร็จผัดพริกไทยดำจาก i-Chef ครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ นี่ ใช้น้ำมันมะกอกเพื่อสุขภาพนะครับ เสร็จแล้วกระเทียมนะครับ ลงไปเจียวให้หอมๆเลย อ่าฮะ โอเค ใส่พริกไปแล้วนะครับพริกทั้งสามสีเลยเพื่อเพิ่มสีสันนะครับ ใส่ไปหมดเลย นี่สีสันสวยมากครับสามสีกันเลยทีเดียวเริ่มหอมแล้ว
โอ้ยพี่มาตามกลิ่นอีกแล
โอ้สวัสดีครับพี่อิงสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหได้เวลาจังหวะใส่เนื้อพอดีเลยครับพี่อิงนี่เอาเนื้อลงไปผัดเลย
้ว สวัสดีครับ เนื้อ
ใช่แล้วเป็นเราเป็นเนื้อวัวนะครับอิงวันนี้
เนื้อวัวนะครับ
ใส่เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องนำไปอบครับวันนี้จะทำ พาสต้านะครับแล้วก็เนื้อผัดพริกไทยดำ อบชีส
พริกไทยดำเหรอครับอ๋อ
ใช่แล้วพี่อิงนี่เพราะเรามีพระเอกของเราอยู่ตรงนี้นะครับแหมซองเดียวอยู่ครบแน่นอนครับพี่อิงไม่ต้องมีเครื่องปรุงใดๆทั้งสิ้นเลย
ครับ โอ้โห ครับ
นี่
เครื่องปรุงนอกจากตัวนี้แล้วมีกะเพรา
ปาบเข้าไป
มีกระชายมีพริกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมพี่อิง
กระชายใส่ไม่ต้องเยอะก็ได้เพราะว่าเนื้อวัวมันไม่คาวนะครับปกติส่วนใหญ่กระชายจะใช้ใส่กับพวกของทะเลหรือหรือพวกปลากรายอะไรเงี้ยครับ
อืมครับผม อืมครับครับ อืม
วันนี้เราใช้กะเพราอีกแล้วนะครับเนี่ย
ใช่เพราะว่ากะเพราเนี่ยสารพัดประโยชน์เลยพี่อิงเพราะว่ามันมีทั้งเครื่องปรุงเครื่องเทศอะไรที่สามารถนำไป
ใช่ครับ
implement หรือว่านำไปปรับปรุงให้เป็นอาหารในหลายๆรูปแบบได้ครับพี่อิง
ครับ ครับ แล้วก็มีน้ำมันหอมระเหยด้วยนะกะเพราเนี่ย
ใช่ มันหอมระเหยนี่
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อไม่ต้องใส่เยอะนะครับอันนั้นตัวกระชายท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดขับลมโอ้ได้หมดเลย
กระชาย โอเคได้เลย นี่กะเพราหน่อย
น้ำมันหอมระเหยเขาดีมากในกะเพราเนี่ย
อืมสีสันสวยด้วยพี่อิงโอ้โห
ผัดก่อนใช่ไหมครับ
ใช
เดี๋ยวเอาไป่อบอีกทีกับ
ถูกต้องครับ
มักกะโรนี
ครับผม
นี่ไม่ใช่มักกะโรนีนี่เป็นตัวตัวเหมือนหอยพาสต้ารูปหอย
เป็นพาสต้าก้นหอย ครับผม
ก็คล้ายๆมักกะโรนีรูปหอยอะนะครับอืม
อ่า ผัดให้มันแห้งนิดนึงนะครับอิง คือมันสะดวกอย่างหนึ่งนะพี่อิงคือว่าเราใช้หนึ่งซองเนี่ยมันมันมันจบจริงๆฮะพี่อิงคือแบบว่าไม่ต้องมีเครื่องขวดเหมือนน้ำตาลน้ำปลา
ครับ ครับ
มะนาวไม่ต้องมีเลย
เนี่ยพวกพาสต้าพวกนี้เนี่ยเขาจะทำจากแป้งสาลีชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าดู durum durum wheat
นี่ ครับผม อื ม
แป้งสาลีดูรัมครับ
แป้งดูร่ำใช่ไหมครับ
ครับ ก็กินกินเปล่าๆได้เลยนะครับเนี่ย
อืม อืม อืม
นี่เราแค่ลวกมาพอสุกยังไม่ต้องสุกมากเพราะต้องเอาไปอบต่อให้สุกอีกทีนะครับ
ใช่ ต้องครับ นี่ใส่ตรงนี้ไปอีก
ใส่เข้าไปอีกใส่พระเอกเข้าไปอีกครับอืม
ต้องแล้ว ใช่แล้วแล้วก็อย่าลืมนะครับ ในหนึ่งซองจะมีสองซองเล็กด้วยนะครับนี่ อ่ะหนึ่งซองใหญ่จะมี หนึ่งซองใหญ่และหนึ่งซองเล็กอยู่ข้างในอย่าลืมใส่นะครับอันนี้สำคัญมากๆใช่
<laughs> ใส่ตอนจบ
แหมว่าสีสัน โอ้โห จริงโยนได้โยนไปแล้วนะครับพี่
อ่าฮะ
โอเค นะครับ
น้ำไม่ต้องสุกมากเพราะเดี๋ยวต้องไปอบต่ออยู่ดีนะครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะพักตรงนี้ก็จะเสร็จในส่วนของเครื่องปรุงนะครับ
ครับ
ในส่วนของวัตถุดิบนะครับโอเค นี่เราก็จะใช้แผ่นฟอยล์ตรงนี้นะครับ
เอาฟอยล์มา
ถาดฟอยล์นะครับเอง
แล้วอันนี้เราอันนี้ครับ
เทนะครับพาสต้านะครับผม
มีหลายแบบมากเลยอ่า
เดียวกันอ่า พอเราเอาเส้นเอ่อเขาเรียกว่าพาสต้าดีกว่านะครับเองลงไปนะครับก็ตามใจชอบจะเอาไปอบในลักษณะที่เหมือนกับลาซานญ่านะครับนี่สีสันสวยงามมาก
ครับ
หอมจริงๆครับ โหมาเครื่องเขาเข้มข้นมากนะเอง
การอบชีสเนี่ย
โปะอย่างนี้เลย
ถ้าจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ลาซานญ่าแต่มันเป็นการทำผิวหน้าเคลือบผิวหน้าด้วยชีสเขาเรียกโอกราแตงครับ
อ๋อ โอกราแตงใช่ไหมครับ
โอกราแตงคือ ข้างหน้านี่จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล
ครับอืมคือไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบลักษณะลาซานญ่าเสมอไปนะครับพี่อิง
ชีสจะเปลี่ยนสีออกไปนั่นนะครับ ครับ ครับ จะเอาชีสอะไรก็ได้นะครับจะใช้พาเมซานก็ได้
ครับผม
บางคนเขาใช้นุ่นเลยชีสกรูแยร์ทำจากนมแพะเลยนะครับ
โอ้โหแพงไหมครับ
ครับ
แพงนะฮะ
นี่ของเราใช้มอสซาเรลล่าใช่ไหมอ่า
ใช่ วันนี้วันนี้เราใช้มอสซาเรลล่าครับพี่
เชดด้าก็ได้ครับง่ายๆเลยเชดด้าเนี่ยนะฮะ
อืมชีสมีประโยชน์นะครับพี่อิงโอ้โห
ครับครับ
นะครับ
ที่อเมริกาเขาใช้กันหลายแบบมากเลยครับเนี่ย
ครับผม หลังจากนั้นเราก็เกลี่ยให้มันสวยงามนิดนึงนะครับ
ครับ
อ่ะแล้วก็ นี่เลยนี่เลยอืมชีสอ่ะวันนี้เราใช้มอสซาเรลล่า
ครับ
นะครับมอสซาเรลล่าชีสนะครับ
สำหรับตัวพี่เองพี่ชอบพาเมซานนะครับ
อืมอันนี้ผมขออนุญาตใช้มือนะครับพี่อิง
ครับ ไม่เป็นไรครับ
ระหว่างนี้นะครับพี่อิงเตาของเราเนี่ยได้อุ่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องอุ่นเตาไว้ห้น่อยนะครับใช
โอ นี่ ร้อนแล้วนะครั่บได้ที่แล้ว
ร้อนแล้วใช่แล้ว เสร็จแล้วเราจะเข้าเอาเตาอบสักประมาณสิบนาที
เดี๋ยวต้องเติมชีสเข้าไปหน่อยนะครับชีส่ไม่พอ
ใช ชีสเนี่ยอะไรอาหารอะไรเงี้ยมันต้องแบบว่าเยิ้มๆนะฮะเวลาตักออกมาตัดออกมาเนี่ย
เรามีอีก
จะได้บอกว่าเยิ้มนะครับเหมือนในทีวีนะครับ ชีสพวกนี้มีทั้ง
เยิ้ม
<laughs> ชีสพวกนี้มีทั้งชีสแบบว่าแบบชีสแบบก้อนนะครับเอามาขูดสดนะครับแล้วก็
ครับ
ชีสที่ว่าขูดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
แบบขูดแบบขูดสดเนี่ยเขาเรียกว่าเอามาขูดจากก้อนอ่ะเอาออกจากก้อนมาขูดนะครับ ก็จะให้รสชาติที่ดีแต่ว่าก็จะราคาแพงขึ้นไปอีกนะครับ
<laughs>
นี่วันนี้เราจะใส่หมดเลย
หมดเลยครับโปะหน้าเข้าไปเลยครับ
โปะหมดเลยนี่นะครับอือหือ
เอาละครับ
ฮะ งานนี้ไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับใครที่กลัวอ้วนเนี่ย
ผมรอกินแล้วครับเนี่ย
<laughs> ใครที่กลัวอ้วนเนี่ยต้องไป
ปกติเขาก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับเนี่ย
ทำเมนู อืม นี่นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปอบนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าพี่อิงว่าจะเป็นยังไง
ลุยเลยอยากกินแล้ว
โอเคนี่นะครับเตาอบที่เราอุ่นเตาไว้เรียบร้อยนะครับผมใช้อุณหภูมิประมาณสักร้อยเจ็ดสิบองศานะครับพี่อิงเอาไป
มาแล้วครับ ร้อนแล้วนี่ครับ อ๋อไม่ต้องเยอะมากนะครับเนี่ย
ใช่ครับผม
The old grey whistle test. The prize are the tools. As Deep Purple play the song Fools. I keep my cool. Beans does the chores and every D J fucks out the back door. The doormen are quick to grab the competition, stick 'em up like pins for my intermission. I roll a size twelve down the lane. First right is still first strike.
โอ้พี่อิงครับอืมเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ย น่ากิน
อ๋อนี่เอาพอละลายใช่ไหมครับอื่
ใช
มพอเยิ้ม
อืม ขอบอกว่างานนี้ภูมิใจเสนอมากๆเลยนะครับพี่อิง
ครับ
เชิญครับนี่คือพาสต้าเนื้อผัดพริกไทยดำอบชีสครับพี่อิง
ครับ
อร่อยง่ายๆสไตล์ i-Chef ครับ
ครับแต่ถ้าพี่ชิมตอนนี้มันต้องปากพองแน่เลยครับทำยังไงดีครับเอามาเป่ากันแล้วกันนะครับ
อ่า ต้องต้องกินร้อนๆครับ
อ้าวมาลุยกันเลย ครับ
Eat eat hot <laughs>
โอ้โห หนืดมากเลยอืมดูดีมากเดี๋ยวไว้บนช้อนหน่อยครับ
ดูดีทีเดียวครับพี่อิง ดูดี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 
จะได้ม้วนหน่อยอ่า
<laughs>
แต่พี่มันต้องร้อนแน่เลยครับ
ฮะ ยังไงบ้างครับ
ไข่เป็นฝรั่ง
มันเข้ากันไหมฮะเข้ากันไหมฮะ
อืม
<laughs> ขออนุญาตชิมนะครับนี่เลย ความยืดของชีสนะครับ
เป็นไงบ้าง
อืม
ช่างเป็นกะเพราที่หอมนุ่มอร่อยเข้มข้นไม่ต้องปรุงเพิ่มครับแล้วก็มีชีสเยิ้มๆเข้ามาด้วยผสมกลมกลืนกันเป็นรสชาตินมเนยด้วยอร่อยไหม
พูดไม่ถูกพี่มัน มันมันปลื้มใจมากอะพี่แบบ
อืม ปลื้มใจใช่ไหมฝีมือตัวเองเนี่ย
สุดยอดฮะ
นี่กินพาสต้ารูปหอยข้างล่างเนี่ย
มัน มันอร่อยมาก
โอ้โห
มันเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชม
ครับ
เมนูนี้ผมแนะนำ recommend แน่นอนครับผมทำได้คุณก็ต้องทำได้ใครๆก็เป็นเชฟได้ด้วย i-Chef
อืม
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับจาก i-Chef นะครับแล้วก็เสื้อผ้าสวยๆของผมและพี่อิงจาก Melio Nuvo นะครับแล้วก็ติดตามชมรายการครัวขาโด๊ปได้ทางแมนทีวีนะครับวันนี้ผมแมนธีรชัยสาโยธาและพี่อิงหม่อมหลวงภาสันต์สวัสดิวัฒน์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเพราะว่าเราต้องรีบไปจัดการไอ้ตรงนี้ของเราก่อนนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับพี่อิงขอบคุณมากครับ
ครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับคุณครับ
กินต่อครับ
กินตอนร้อนๆเนี่ยดีครับ
มาก
ร้อนๆเยิ้มๆเนี่ย